สวัสดีครับทุกคนมาดูมุมมองทองคำวันที่ เจ็ด พฤษภาคมกันครับ อยู่ที่ time frame day นะครับหน้าเทรด buy ได้เปรียบนะครับ เนื่องจากว่าเทรนเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แต่พอเรามาสังเกตดีๆนะครับ ว่าเฮ้ยหรือว่านอกจากเป็นเทรนขาขึ้น น้องยังมีโอกาสที่จะเป็น sideway อยู่ในกรอบของ time frame day ก็ได้ครับ อ่าราคาเด้งจากแนวรับนะครับเราก็ดันตัวเองขึ้นไป EMA ยังคงช้อนอยู่นะครับ เราไปดูกันว่าตอนที่เขากำลังเดินทางขึ้นมาเนี่ยเขาขึ้นจบหรือยังให้เรามาดู time frame สี่ ชั่วโมงครับพอมาดู สี่ ชั่วโมงครับจะสังเกตเห็นว่าราคาเนี่ยพยายามดันตัวเองขึ้นไปใช่ไหมครับขึ้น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 เรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้ราคาเข้าใกล้แนวต้านหรือแนว supply เดิมของ time frame day แล้วเนาะแต่ว่าราคายังเป็นเทรนของ time frame สี่ ชั่วโมงตรงนี้อยู่ ให้เรามาสังเกต สี่ ชั่วโมงตรงนี้นะครับถ้าสมมุติว่าน้องเนี่ยมีแรงดันนะครับ สามารถดันตัวเองขึ้นไปกลับขึ้นไปได้นะครับ เกิดสัญญาณ hidden divergence เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากตรงนี้เนาะนี่เกิดสัญญาณ hidden divergence ที่เรียบร้อยนะครับ แล้วถ้าน้องดันตัวเองขึ้นไปใน time frame เล็กๆเนี่ยสามารถชนะตรงนี้ได้ก็คืออาจจะขึ้นไปเกิดสัญญาณ classic div แทนแถวแนวต้านนะครับ แล้วอาจจะเกิดการพักตัวแล้วค่อยดันตัวเองขึ้นไปต่อนะครับ ตาม time frame day เนาะทีนี้ พอมาดูนะครับว่าราคา สี่ ชั่วโมงมีสัญญาณ hidden divergence ขึ้น มีโอกาสดันตัวเองขึ้นไปต่อ แต่ก็มีโอกาสอีกแบบหนึ่งเหมือนกันครับ ราคาขึ้นไปชนแนวต้านนะครับ ติดแนว supply ตรงนี้ แล้วพักตัว ถ้าน้องเริ่มพักตัวแบบนี้นะครับ เราจะยังไม่ buy เนาะ เราจะรอน้องหลุดแล้วค่อยพิจารณาเข้าเทรด sell มาหาแนวรับด้านล่าง ก็จะกลายเป็นภาพว่าถอยออกมาปุ๊บ อ๋อ ราคาก็อาจจะเป็นแค่ว่าชนแนวต้านของ time frame day ปรับตัวมาหาแนวรับของ time frame day อยู่ในกรอบที่เราวางไว้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเกิดเป็นภาพแรกนะครับ ก็จะมีโอกาสเด้ง buy ขึ้นไปได้เรื่อยๆ รอชนะแนวต้านค่อย buy อีกก็ได้นะครับ ทีนี้พอ สี่ ชั่วโมงเกิดสัญญาณฮิตแล้วนะครับ แล้วถ้าสมมติว่าน้อง demand zone ตรงนี้เอาไม่อยู่ล่ะนะครับ น้องอาจจะหลุดลงมาปึ้งลงมาหาแนว ลงมาหาแนวรับด้านล่างตรงนี้เลย ปึ้ง ชึบ ให้เราอย่าเพิ่ง buy นะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ ให้เรารอดู time frame เล็กๆอีกทีหนึ่งว่า เฮ้ย มันมีการกลับตัวให้เราเข้าเทรด buy ไหม ไม่ใช่ว่า เฮ้ย ถึงแนวรับหรือถึงแนว demand zone อย่างเงี้ย เราจะ buy ทุกอันไม่ได้นะครับ เราต้องรอให้ time frame เล็กๆเนี่ยเกิดการกลับตัวแบบนี้ก่อน แล้วค่อยเข้าเทรดนั่นเองนะครับ เรามาดู time frame หนึ่งชั่วโมงกันครับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย พอเรามาดู หนึ่ง ชั่วโมงเราจะเห็นว่าราคาเริ่มไม่ใช่เทรนขาขึ้นแล้วนะ เริ่มมีสัญญาณบ่งบอกว่า เฮ้ย น้องมีโอกาสกลับตัวนะ แล้วตอนนี้ปัจจุบันของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเป็น sideway นั่นเองทำไมถึงผมมองว่าเป็น sideway ครับ ทุกคนลองเอาเส้น trend line มาหรือเส้นประคองเทรนนะครับมาประคองไว้ จะสังเกตเห็นว่า เฮ้ย ประคองเทรนไว้ไม่อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเนี่ยพยายามเด้ง ตอนแรกมันลงมาเส้นประคองเทรนใช่ป่ะ แล้วเด้ง ปรากฏไม่ขึ้นไป new high สักที แล้วก็ปรับตัวลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ่งบอกได้เลยว่าตอนนี้ เอช หนึ่ง sideway นะครับ ทีนี้เราต้องไปลุ้นของ time frame เอช สี่ กันว่า เอช สี่ เนี่ยจะขึ้นไปเป็นเทรนเหมือนเดิมไหม หรือจะขึ้นไปแค่ติดแนวต้าน อย่างเช่นลงมาปุ๊บเด้งขึ้นมาติดแนว supply ตรงนี้ แล้ว sideway อยู่ในกรอบ ถ้า sideway อยู่ในกรอบแบบนี้สิ่งที่เราทำได้คืออะไรรู้ไหมครับ รอให้น้องเกิดชนะฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อน แล้วเราค่อยพิจารณาเข้าเทรดตามเทรนด์ที่เขาบอกเรานั่นเอง แต่ตอนนี้ <coughs> เราสามารถเล่นตามเทรนด์ของ เอช ซี ได้ก่อนครับ สำหรับวันนี้ผมยังคง bias อ่าหน้าเทรด buy อยู่นะ ถ้าสมมุติว่าน้องเนี่ยยังรูดไส้แบบนี้อยู่ แล้วก็มีสัญญาณการกลับตัวให้เราเข้าเทรด buy แต่ถ้าสมมุติว่าน้องเริ่มพักตัวออกทางด้านข้างอย่างที่ผมวาด ไม่ new high สักที ผมจะยังไม่ buy เลย ลงมาอีกทีหนึ่งผมก็จะยังไม่ buy นั่นเองนะครับ เพราะว่าน้องไม่ได้เป็นเทรนขาขึ้นแล้ว แล้วก็มีโอกาสที่จะลงมากกว่าขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าขึ้นไปเลย โอเค รอย่อ buy ได้นะครับ อืมสำหรับวันนี้มีประมาณนี้เลยครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ